ไปดูบรรยากาศที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมากันบ้างนะคะ ตอนนี้ต้องบอกว่าทุกฝ่ายนั้นเตรียมความพร้อมในการรอต้อนรับนายกรัฐมนตรี ซึ่งจะลงพื้นที่พบปะประชาชนในช่วงเช้าวันนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวที่สหกรณ์การเกษตรพิมาย เราจะไปติดตามการเตรียมความพร้อมและบรรยากาศล่าสุดจากคุณเนชนกชัยยาคำรายงานจากจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เชิญค่ะคุณเนชนกค่ะ
การเตรียมการต้อนรับนายกรัฐมนตรีของชาวอำเภอพิมาย ของชาวอำเภอพิมายตั้งแต่ช่วงค่ำที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้นะคะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะคะมั่นใจในอานิสงส์ที่นายกรัฐมนตรีจะเดินทางลงพื้นที่เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรอย่างจริงจังจะทำให้งานในวันนี้ราบรื่นค่ะ ขณะนี้นะคะดิฉันยืนอยู่ที่สหกรณ์การเกษตรพิมายจำกัดอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาจากการสำรวจตั้งแต่ค่ำคืนที่ผ่านมาการเตรียมการและการรักษาความปลอดภัยเป็นไปตามปกติภายในสถานที่จัดงานที่สหกรณ์การเกษตรพิมายจำกัดไม่ได้มีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารดูแลสถานที่เป็นกรณีพิเศษแต่อย่างใดมีเพียงเจ้าหน้าที่จัดสถานที่ดูแลความเรียบร้อยของการจัดงานเท่านั้นซึ่งสอดคล้องกับนายธงชัยลืออดุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาที่ได้กล่าวถึงการมาตรวจราชการของนายกรัฐมนตรีในวันนี้ว่าไม่ได้มีมาตรการรักษาความปลอดภัยใดๆเป็นพิเศษนอกจากการรักษาความปลอดภัยตามมาตรฐานของการรักษาความปลอดภัยผู้นำประเทศและเชื่อว่าจากอานิสงส์ของการมาตรวจราชการของนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้ที่มุ่งมั่นจะแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรให้เกิดความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนจะทำให้งานในวันนี้ผ่านไปได้ด้วยดี
ที่นี่อาจจะเป็นแค่ต้นน้ำต้นแบบ นอกจากข้าวแล้วมาฟังเรื่องมันสำปะหลังนะครับ ที่นี่เราปลูกมันสำปะหลังทั้งจังหวัดเนี่ยหนึ่งล้านเก้าแสนไร่นะครับ มากที่สุดในประเทศไทย แล้วก็มี
สำหรับการมาตรวจราชการของนายกรัฐมนตรีในวันนี้นะคะจะเป็นการลงพื้นที่รับทราบข้อมูลปัญหาจากเกษตรกรสี่กลุ่มได้แก่กลุ่มผู้ปลูกข้าวมันสำปะหลังอ้อยและผู้ผลิตสินค้าโอท็อปแล้วนำไปหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาให้เกิดความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนซึ่งในส่วนของข้าวนะคะจะมุ่งพัฒนาระบบสหกรณ์ให้มีการรวมกลุ่มกันให้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับสหกรณ์การเกษตรพิมายจำกัดแห่งนี้นะคะถือเป็นสหกรณ์ที่ดำเนินธุรกิจแบบครบวงจรนะคะและมีการรวมกลุ่มกันอย่างเข้มแข็งเราไปรู้จักกับสหกรณ์แห่งนี้จากรายงานพิเศษค่ะ สหกรณ์การเกษตรพิมายจำกัดตั้งอยู่บนพื้นที่กว่าสามสิบไร่บนถนนสายพิมายตลาดแค ตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด มีการควบรวมกิจการสองครั้งและจดทะเบียนเป็นสหกรณ์การเกษตรพิมายจำกัดในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โดยมีสมาชิกในขณะนั้น สอง พันสองร้อยสามสิบสอง คนใน ยี่สิบสอง กลุ่ม ทุนเรือนหุ้น เก้าแสน บาทเศษ พร้อมหนี้สินกว่าอีก หก ล้านบาท หลังการควบรวมได้ดำเนินธุรกิจแบบครบวงจร จำนวนสมาชิกและปริมาณธุรกิจขยายเพิ่มขึ้นทุกปี จนปัจจุบันสหกรณ์มีฐานะมั่นคง มีทรัพย์สินเพิ่มขึ้น มีทุนเรือนหุ้น สองร้อยหกสิบ ล้านบาท ทุนหมุนเวียน สองพัน ล้านบาท สมาชิก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย คน จากความเข้มแข็งและดำเนินธุรกิจแบบครบวงจร ทำให้สหกรณ์แห่งนี้ได้รับการยอมรับและเป็นต้นแบบในการพัฒนาระบบสหกรณ์
สหกรณ์การเกษตรพิมายนะครับก่อนจะไปหางานก็มีสมาชิกอยู่หมื่นกว่าคนนะครับจะทำอะไรก็ตามแต่เราจะต้องมีมติของคณะกรรมการเพื่อรองรับ ผลงานต่างๆนะครับเพื่อเกิด ปัญหาเกิดขึ้นทีหลังนะครับ ก็เรามีนโยบายว่าตอนนี้เราก็มีสินค้ากระจายสินค้าไปตามที่จังหวัดต่างๆนะครับไม่ว่าจะภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางก็ตามแต่นะครับ เราทำงานครบวงจรไม่ว่าจะเป็นโรงปุ๋ยโรงเมล็ดพันธุ์ข้าวหรือสีข้าวส่ง ทั้ง เอ็ม บี นะครับครบวงจรตอนทุกวันนี้นะครับ
การดำเนินธุรกิจและบริการของสหกรณ์การเกษตรพิมายจำกัด ครอบคลุม เก้า ธุรกิจ ประกอบด้วยการบริการด้านสินเชื่อ ด้านเงินฝาก บริการเครื่องชั่งอิเล็กทรอนิกส์ ลานตากผลผลิตและฉางเก็บ โรงสีข้าว โรงงานผลิตปุ๋ยอินทรีย์ เมล็ดพันธุ์พืช สถานีบริการน้ำมัน และบริการด้านขนส่ง ที่ล้วนแล้วแต่นำผลกำไรที่ได้กลับคืนสู่สมาชิก ในรูปของเงินปันผลและสวัสดิการ
นอกจากนี้แล้วเรามีธุรกิจซึ่งบริการสมาชิกครบวงจร มีสวัสดิการสมาชิกอะไรดูแลรอบด้านนะคะ และสุดท้ายนะคะเมื่อสหกรณ์มีกำไรเราก็ปันผลเฉลี่ยคืนกลับคืนสู่สมาชิก เพราะว่าสหกรณ์เนี่ยมันเป็นของสมาชิกดำเนินงานโดยสมาชิก ผลประโยชน์ก็ต้องกลับคืนสู่สมาชิกค่ะ
อย่างไรก็ตามธุรกิจและบริการของสหกรณ์การเกษตรพิมายจำกัด สามารถรองรับผลผลิตทางการเกษตร โดยเฉพาะข้าวที่เกษตรกรในอำเภอพิมาย ผลิตได้ปีละ สามถึงสี่ แสนตัน แต่สหกรณ์รับซื้อได้เพียง ห้าหมื่น ตัน เนื่องจากมีข้อจำกัดเรื่องลานตากข้าว และไซโลเก็บข้าว จนทำให้ถูกกดราคาจากพ่อค้าคนกลาง ในโอกาสที่นายกรัฐมนตรีจะเดินทางมาพบปะกับเกษตรกรในวันนี้ คาดว่าจะมีการขอรับการสนับสนุนเครื่องอบลดความชื้น และไซโลเก็บข้าว เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว ทีมข่าว เอ็น บี ที ขอนแก่น รายงาน ค่ะสำหรับบรรยากาศที่สหกรณ์การเกษตรพิมายจำกัดขณะนี้นะคะมีเพียงเจ้าหน้าที่นะคะมาตรวจความพร้อมของสถานที่ซึ่งคาดว่าอีกไม่นานนะคะจะมีประชาชนชาวอำเภอพิมายและเกษตรกรจากกลุ่มต่างๆนะคะมารอต้อนรับนายกรัฐมนตรีจำนวนมากซึ่งนายกรัฐมนตรีนะคะจะเดินทางมาถึงที่บริเวณงานเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะช่วงนี้กลับไปทางกรุงเทพมหานครค่ะ
ขอบคุณคุณเนชนกค่ะ ซึ่งคุณเนชนกเองก็จะรายงานเรื่องของการประชุมแล้วก็บรรยากาศตลอดทั้งวันเข้ามาในข่าวช่วงต่างๆด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ติดตาม